ขนมครกของยายแก้ว ทุกๆเช้า ตรู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ยายแก้วจะตั้งเตาทำขนมครก หอมกรุ่น กลิ่นหอมหวานของกะทิ และแป้งลอยไปทั่วหมู่บ้าน ปลุกให้เด็กๆตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส เด็กๆต่างวิ่งกรูมาที่ร้านของยายแก้ว ยายแก้วจ๋า ขอขนมครกหน่อยจ้า เสียงเล็กๆดังเจี๊ยวจ้าวทุกคนอยากลิ้มรสขนมครกฝีมือ ยายแก้วที่ทั้งหอม หวานมันอร่อยที่สุดในโลก วันหนึ่งขนมครกของยายแก้วใกล้จะหมดเหลืออยู่เพียงกระทงสุดท้าย นิดากับต้นกล้าวิ่งมาถึงพร้อมกัน พอดี หนูมาก่อน นิดาพูด ผมต่างหากที่มาก่อน ต้นกล้าเถียง ทั้งสองคนต่างยื้อ แย่งกระทงขนมครกกันไปมา จนเกือบจะทำขนมครกหกหล่นลงพื้น ยายแก้วเห็นดังนั้น จึงรีบเข้ามาห้าม เดี๋ยวก่อนเด็กๆ ยายแก้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ถ้าแย่งกันแบบนี้ทั้งสองคนก็จะไม่มีใครได้กินขนมครกอร่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็จะทะเลาะกันไม่มีความสุขด้วย ยายแก้วหยิบกระทงขนมครกขึ้นมา แล้วแบ่งขนมครกใส่กระทงใบเล็กๆสองใบเท่าๆกัน ลองแบ่งกันกินสิจ๊ะขนมครกจะอร่อยขึ้นอีกเยอะเลยนะ นิดากับต้นกล้ารับขนมครกมาทั้งสอง มองหน้ากัน แล้วยิ้มเขินๆ ขอบคุณครับ ครับ ยายแก้ว พวกเขาลองชิมขนมครกที่แบ่งกัน อร่อยจัง นิดาพูด ใช่เลย อร่อยกว่าเดิมอีก ต้นกล้าเห็นด้วยการได้กินขนมครกพร้อมกับเพื่อนทำให้ขนมครกของยายแก้วอร่อยเป็นพิเศษ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เด็กๆในหมู่บ้านก็ไม่เคยแย่งขนมครกกันอีกเลย ทุกคนเรียนรู้ที่จะเข้าแถวรอคอย และแบ่งปันขนมครกของยายแก้วกันอย่างมีความสุข เพราะพวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่าการแบ่งปันทำให้มิตรภาพหอมหวาน และทำให้ขนมครกทุกคำอร่อยยิ่งกว่าเดิมเสียอีก